การที่จิต ถูกเหวี่ยงไปซ้ายเหวี่ยงไปขวา เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง ไม่สม่ำเสมอ อย่างนี้เรียกว่าเป็นจิตที่ประกอบด้วยกิเลส กิเลสนั้น ทำจิตให้เป็นไปตามพลังและอำนาจของกิเลสต่างๆที่เกิดขึ้น ทำให้จิตนั้นมีความทุกข์ ทำให้จิตนั้นมีความเศร้าหมอง ทำให้จิตนั้นไม่คงที่เปลี่ยนแปลง เป็นดีเป็นร้ายอยู่เสมอ และกิเลสนี้ก็แบ่งออกเป็นสามชั้น เป็นกิเลสชนิดหยาบ ชนิดกลาง และชนิดละเอียด ชนิดหยาบนั้นก็เกิดทางกายกับวาจา ทางกายก็คือการทำร้าย การเบียดเบียน การฆ่า ทางวาจาก็คือเกิดด้วยการพูดไม่ดี พูดโกหก หลอกลวง ทำให้ก่อให้เกิดความเสียหาย ส่อเสียดเสียดแทง พูดคำหยาบต่างๆ นี่เรียกว่าเป็นกิเลสหยาบ คือสามารถที่จะสัมผัสเห็นได้ง่าย ซึ่ง จะทำให้กิเลสเหล่านี้ทุเลาเบาบางลงนั้นได้ก็ ด้วยการมีศีล ศีลก็จะควบคุมกิเลสชนิดหยาบนี้ไว้ได้ กิเลสดั่งกลางก็คือเป็นความคิด เช่นคิดชอบ คิดชัง โกรธโกรธเกลียด หรือว่าความฟุ้งซ่าน ความทุกข์ทางใจต่างๆนานา คิดไม่หยุดระดับในลักษณะอย่างนั้น นั่นเรียกว่าเป็นกิเลสที่ เป็นระดับกลาง กิเลสเหล่านี้สามารถที่จะทำให้เงียบสงบได้ด้วยการฝึกสติ ฝึกสมาธิ เมื่อจิตนั้นมีสมาธิ กิเลสระดับกลางนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ เมื่อกิเลสเหล่านี้ทำงานไม่ได้ ก็แปลว่าจิตนั้นมีความสงบ ก็มีความสุขเกิดขึ้น และกิเลสละเอียดที่สุดเรียกว่ากิเลส ระดับอนุสัยกิเลส อนุสัยคือกิเลสก็คือ ชนิดความยึดติด ชนิดความเห็นผิด ชนิดเป็นโมหะเป็นอวิชชา คือเห็นผิดว่า ความรู้สึก ความนึกคิด ความปรุงแต่งต่างๆเหล่านี้เป็นกูเป็นเราเป็นของเรา เราเป็นผู้นึกคิด เราเป็นผู้ปรุงแต่ง เราเป็นสุข เราเป็นทุกข์ สุขนั้นเป็นเรา เรานั้นเป็นผู้สุข เรานั้นเป็นผู้ทุกข์ เป็นต้น ความไม่รู้ ความยึดติด ความเห็นผิด อันนี้แหละเรียกว่าเป็นกิเลสชนิดละเอียดที่สุด เรียกว่าอนุสัย ซึ่งสามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยการฝึกปัญญาขึ้นมาเห็นและขจัดออกไป เมื่อเราสามารถที่จะทำให้ปัญญานั้นเกิดขึ้นมา ขจัด อนุสัยกิเลสนี้ได้ โดยเห็นทุกครั้งวางทุกครั้งที่มันเกิด เรียกว่าจะทำให้ อนุสัยกิเลสนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างที่เคยเป็น จนกระทั่งว่าถูกขจัดออกไปในที่สุด เมื่อเราปฏิบัติวิปัสสนาก็จะทำให้กิเลสละเอียดนี้ก็เกิดขึ้นไม่ได้ ทำให้กิเลสอย่างกลางก็ทำงานไม่ได้ และทำให้กิเลสชนิดหยาบก็ไม่สามารถทำงานได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้นขั้วของกิเลสจริงๆก็คืออนุสัยกิเลส และต้น ต้นขั้วที่จะทำให้ กิเลสทั้งปวงนั้นดับสลายไปได้ก็คือวิปัสสนา หรือว่าอริยมรรคมีองค์แปดซึ่งโดยการฝึกสัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้อง สัมมาสังกัปปะรู้ถูกต้องขึ้นมา เมื่อเห็นถูกต้องรู้ถูกต้องขึ้นมาแล้ว ความเห็นผิดก็กระจายหายไป จนสามารถที่จะขจัดขจัดออกไปได้ในที่สุด นั่นแหละเรียกว่าจุดหมายปลายทางของการปฏิบัติวิปัสสนา